สวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากริมเขื่อนอุบลรัตน์ บ้านโคกใหญ่ตำบลโคกใหญ่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นรายงานความคืบหน้าของการกู้ชีวิตงัวเก้าสิบหกตัว ของพ่อบุญ บุญอาจเนาะนามสกุลพ่อบุญบุญอาจบ้านโคกใหญ่ ที่นี่ปัญหาอุปสรรค มื้อเช้านี่ ทั้งนายอำเภอฝ่ายปกครอง เอาเดี๋ยวแนะนำตัวกันผมอยู่กับพี่สงกรานต์ สวัสดีครับพี่แล้วก็ทีมกู้ภัยทีมกู้ภัยโนนสังอ้าวอ้าวฟังเสียงเอ๊ะ เอ๊ะโอ้นั่นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่กู้ภัยโนนสังมาน้ำกันหมดเลยแล้วก็ น้องชายผมปุ้นแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาซอยกันอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าส่วนหนึ่งเดี๋ยวนี้มันติดฝนเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา สี่สิบสองนาทีเดี๋ยวนี้ติดฝนแล้วก็สิเอาเอาอาหารเอาเอาฟางเอาหญ้าแห้ง แล้วก็เอาฟางแห้งฟางก้อนเนี่ยฟางอัดเนี่ยเอาลงไปให้ ให้งัวแต่นี่กำลังส่วนหนึ่งกำลังสนตะไคร่อยู่หัน เมื่อเช้านี่ก็ได้ปรึกษาหารือกันก็มีส่วนราชการก็มีทั้งท่านนายอำเภอโนนสัง ปลัด นายก เทศบาล เทศมนตรี
เอ่อนายกอบตโคกใหญ่แม่นบ่
นายกโคกใหญ่นายกเทศบาลโนนสังปลัดปลัดอาคัน เพิ่นก็ให้ความร่วมมือเพิ่นก็เข้ามาซอยทุกภาคส่วนนั่นแหละทั้งเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังรักษาความสงบประจำของอำเภอโนนสังทุกภาคส่วนเลยจนเจ้าภาพเพิ่นเก่งใจอ่ะบ่คิดว่ามันสิเป็นงานใหญ่อลังการขนาดนี้นี่แหละผมบอกเลยว่าการซอยชีวิตไทยไทยชีวิตโคกระบือเขาต้องใส่เงินใส่ทองแต่ว่าอันนี้เขามาใส่จิตใจใส่มันสมองใส่ความคิดซอยกันเก้าสิบหกชีวิตก็เท่ากับเขาได้ไทยชีวิตคันปล่อยไปอีกบ่เกินห้ามื้อสิบมื้อก็สิตายแต่ว่าภารกิจที่รับผิดชอบอยู่ตอนนี้คือคือว่าเยียวยาทางด้าน อาหารเพราะว่างัวบ่มีหญ้ากินแล้วได้ต้องทยอยถ้อยเอาอาหารลงมืออื่นก็สิบ่ได้ขนขึ้นมือฮื้อก็สิบ่ได้ขนขึ้นแต่ว่าตามกำหนดการคร่าวๆนี่ทั้งเทศบาลเพิ่นอนุมัติ เรื่องแพแพใหญ่มาแล้วแต่ว่าปรากฏว่าแพมันต้องล่อ ล่อเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ห้างเอาไปซ่อมอยู่อันท่านปลัดอาคันเพิ่นบอกว่าเครื่องยนต์มันห้างเอาไปซ่อมเมื่อวานนี่คำๆทั้งนายกเทศบาลเพิ่นก็มาเยี่ยมทั้งที่ เทศบาลโนนสังเนี่ยบ่บ่บ่ได้เขตรับผิดชอบฮอดพี่เด้เนาะ ทั้งที่บ่ได้รับผิดชอบฮอดพี่เพิ่นก็ยังมีกระจิตกระใจอยู่เพิ่นก็ยังเข้ามาซอยเหลือเข้ามา เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นมั่นสมองส่วนหนึ่ง คือสิบ่เป็นเงินดอกเหลือเบิ่งส่งนั่นน่ะขาดเงินอยู่เด้อพี่น้อง คันผู้ใดมีเงินสิบริจาคกับผ่านมาโลด เงินนี่ สำคัญเด้เฮ็ดหยังก็ได้เงินน่ะแต่ว่าคันบ่มีเงินก็ได้จิตได้ใจได้ส่งกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ก็ได้แต่ว่าพวกผมและก็คณะทำทีมงานทั้งหมดนี่ของกู้ภัยโนนสังนี่กับเบิ่งถึงความเหมาะสมบ่เหมาะสมอยู่ในการในการโพสต์ในการถ่ายทอดสดก็ได้แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเฮาคือบ่เฮ็ดทำดีเพื่อพ่อล่ะครับอยู่หม่องใดก็เฮ็ดได้ครับทำดีเพื่อพ่อพวกผมกันได้เป็นส่วนหนึ่งก็ทำดีเพื่อพ่อการทำดีเพื่อพ่อนี่มันมันเกิดขึ้นเองโดยบ่ได้คิดโดยบ่ได้ว่า บ่เป็นสำเร็จรูปอ่ะมันก็ว่ากันไปตามในสภาพที่นี่ในส่วนหนึ่งก็บ่ได้เดินทางไปที่กรุงเทพมหานครดอกเฮาอยู่ตรงนี้เฮาก็ส่งแรงใจไปส่วนส่วนกลางแต่ว่าในส่วนที่เฮาอยู่ตรงนี้เฮาก็มาซอยทำดีเพื่อพ่อเอาเอาสิไปโยสิไปโยบุยปากสองเทียคือบ่ไปพุ่นบ่ไปพุ่นเอามามามา เบิ่งเบิ่งเบิ่งการการเตรียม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 ฟาง อันนี้ก็ได้ได้ทีมกู้ภัยมาซอยนะทีมกู้ภัยโนนสังนี่เข้มแข็งขนาดเลยใช้ใช้หัวหน้าหัวหน้าเฮาเหรอ เอาผู้ใดสิเว้าแทนเนี่ย อ้าวพี่มนตรีสิ มาพี่ไง อ้าว อันนี้ทีมหัวหน้ากู้ภัยโนนสังพี่มนตรี
อ่าสวัสดีครับ กับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ในทีมงานของกู้ภัยทุกท่านนะครับที่กู้ภัยโนนสังครับอ่าได้มาซอยเหลือ
กู้ภัยโนนสัง
อ่าอาหารสัตว์นะครับ เช่น มาฟางแห้งมาม่า
ฟัง
งัวก็ได้นะครับอ่าฉะนั้นในช่วงนี้นะครับก็ทั้งกู้ภัยในทีมงาน อ่าบ่ว่ากู้ภัยโนนสังทั้งขอนแก่นก็ดีครับ ก็มาร่วมกันในมื้อนี้ก็พร้อมทั้งหน่วยงาน อ่าทั้ง อ่าหัวหน้าท่านเกรียงไกรท่าน
ครับ
อ่าเราเป็น อ่าผู้เชี่ยวชาญในการ อ่าซอยเรือนะครับ ในมื้อนี้นะครับ ผมก็ มีความ <laughs> สำเร็จแล้วครับ
อ่าอ่าดีใจดีใจหลายดีใจนี่แหละทุกภาคส่วน ชั่วโมงนี้เขาต้องเอาวิกฤตเป็นโอกาสเปลี่ยนพลังน้ำตาให้มาเป็นทำดีเพื่อพ่อซะเนาะ ก็อันไหนสมควรบ่สมควรพวกผมกับพิจารณาอยู่ครับก็บ่ได้ว่าสิว่าสิถ่ายทอดสดไปทุกเรื่องดอกแต่ว่าเรื่องนี้ก็ถือว่า กำลังติดตามซอยชีวิต งัวเก้าสิบหกตัวตอนนี้เดี๋ยวนี้กำลังสนสะพายส่วนหนึ่งกำลังสนสะพายก็สรุปว่าผูกผูกบ่ได้เอาขึ้นคือตอนแรกว่าสิสนสะพายแล้วก็สิลากเขามาบ่บ่ได้แล้วก็สิเอาเรือก็สิได้เรือของเทศบาลเนี่ยมื้อคืนนี่มีเทศมีมีกู้ภัยจาก จากจังหวัดอุดรธานีประสานงานมาทั้งประธานสประธานสรัญญาประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัด ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ผมก็ให้ประสานงานกันปรากฏว่ามันก็อยู่ไกลเกินไปก็ขนไปมาลำบากก็เอาสิเอาล้ออ้อมแอมกันซอยกันไปซะก่อน ความคืบหน้าเดี๋ยวนี้ก็กำลังขีดทยอยอันนี้ลงเรือบ่ใส่เรือเฮาเด้ เอามาไปไปมาไป ไปแล้วกันนี่ฝนฝนก็หยุดตกแล้วพอฝนหยุดตกแล้วพวกผมก็สิข้ามไปเบิ่งการสนทนานี่ก็ความคืบหน้าความคืบหน้าในการจัดเตรียมในการเตรียมสถานที่ในการเตรียมเตรียมทั้งพุ่นและก็ทั้งนี้ อันเที่ยวเที่ยวนี่บ่บ่พอได้ซ้ำนี่ต้องต้องใส่เรือหลายลำอะครับเพราะว่างัวเก้าสิบหกตัว มื้อนึงนี่กินกินหลายร้อยก้อน เป็นเป็นร้อยร้อยก้อนนะ ผมฝากขอบคุณทั้งทุกกำลังแรงใจที่เข้าใจในเจตนารมณ์ของพวกผมที่ทำการถ่ายทอดสด ก็รู้จักอยู่นะครับว่าอันไหนเหมาะอันไหนควรอันไหนบ่ควรแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกับชีวิตทั้งนั้นก็ก็สำคัญคือกันชีวิตงัวผมต้องขอบคุณทั้งท่าน นายอำเภอโนนสังและก็ข้าราชการเมื่อวานขอบคุณท่านผู้ว่านำเด้เมื่อวานได้คุยกับผู้ว่าช่วงกินข้าวเที่ยงกับท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าทั้งสองท่าน แล้วก็ส่วนราชการกับทั้งทหารนำ ก็ปรากฏว่าท่านได้สั่งการมาเป็นการเบื้องต้นแล้วแต่ว่าวันใจวันจันทร์คือมืออื่นเนี่ยก็สิเตรียมรูปแบบเพราะว่าเนื่องจากติดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ติด สวดพระอภิธรรมยามมื้อแลงนำ ต้องขอบคุณ หลายๆที่ให้ความสำคัญแล้วก็ส่งแรงแรงใจมาอยู่เกาหลีใต้ก็มีอยู่ออสเตรเลียสวีเดนอยู่ทุกแห่งทุกแห่งทุกคนทุกแห่งทั่วโลกนะครับที่ส่งแรงใจมาเนาะเข้ามาร่วมกันร่วมกัน ร่วมกันทำดีเพื่อพ่อเนาะครับท่านส่งแรงใจมาพวกผมก็มีกำลังใจเฮ็ดงานแหละครับ เดี๋ยวก็ผมจะพักการถ่ายทอดไว้แป๊บนึงเดี๋ยวกันหลังจากขนของขนขนเอานี่ขนยา เอาบ่ต้องพักก็ได้ขนใส่ละเรือเขาอยู่ใส่ เอาเอา
ที่รักเอารองเท้าไว้มึงเด้อ
เอาเรือมา
ของผู้ใดเนี่ย
เอาใส่ นี่นี่ผมเตรียมสภาผมเตรียมพร้อมนี่ผมผมเป็นคนย่านปิงไหม
ขี่ขี่รถใหญ่ข้ามไปเลยครับ
เออ เออผมผมผมเป็นคนย่านปิงก็เลยต้องเตรียมตัวให้พร้อมแน่จังหน่อยเมื่อวานนี่มาว่าได้เตรียมตัวมื้อเดียวมื้อนี้เตรียมตัวแต่ว่าในส่วนหนึ่งก็ทยอยกลับ เบิ่งทั้งหมดเนี่ยในส่วนหนึ่งก็ทยอยกลับไปแล้วครับนั่นนะเพิ่นเพิ่นก็มาซอยตั้งแต่เช้าแล้ว ลักษณะก็เปลี่ยนเว้นกันละพวกผมเขามานํบัดนี้ผมก็มาตอนบ่าย เขาเขามาเปลี่ยนเปลี่ยนกันเนาะเอาขอบคุณหลายๆแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งหลังจากทยอยฟางลงลำเรือแล้วก็ผมก็สิถ่ายทอดสดระหว่างเดินทางขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มันติดมันติด